สวัสดีจ้ะสวัสดีกลับมาแล้วตอนนี้กับพี่ All Star Batman ตอนที่ สี่ แล้วจุข้าเอ้ยตัดฉากมาประเดี๋ยวนี้เองในท่อระบายน้ำตอนที่เราเหล่าครอบครัวค้างคาวพี่แบทแมนแล้วก็เด็กแว้นเสื้อเหลืองเนี่ยพ่อดุ๊กโทมัสโดนซัดนอนอาบน้ำคำอยู่พร้อมกับหอกแหลมเจาะคอหอยทั้ง สามสี่ ดุ้นเลยเนี่ยและคุณท่าน twoface ที่กำลังราดน้ำกรดจะหลดลงไปที่ใบหน้าตาแบทแมนควันฉี่ร้อนฉาขึ้นมาทำให้ตาเริ่มแดงนี่พี่แบทแมนเรากำลังจะกลายเป็นแดร์เดวิลหรือเปล่าวะขณะที่พี่แบทแมนทำท่าอย่างกับกำลังชักแงกๆมือหงิกๆของแกก็แอบกดปุ่มลับขับเคลื่อนระบบทำให้ไอ้ดุนดุนสี่เหลี่ยมที่หน้าอกเนี่ยยิงพุ่งมุ่งตรงไปที่กลางกระบาลของเจ้า twoface นั่นเองหลังจากที่โดนไปสัก สองสาม โบก twoface ก็เซเอนเล่นถลายไถไปโดนเหล่า the gang หน้าตาประหลาดพวกนั้นแม่งก็เลยเปิดโอกาสให้แบทแมนและดุ๊กโทมัสได้สติตั้งท่าลุกขึ้นมาต่อสู้กันได้แต่ที่ไม่ไหวจะเคลียร์ก็คือลูกตาของตาแบทนี่แหละตอนที่ไอไอของน้ำกรดเนี่ยน้ำกรดสีเขียวเนี่ยนะมันมีไอขึ้นมาเนี่ยมันก็เดือดฉ่าทำให้หูตาพี่แบทแมนแกพล่ามัวไปหมดในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังงัดทั้งไม้ทั้งมีดขึ้นมาเตรียมไฟกันอยู่นั้นแบทแมนก็เปิดวงจร echolocation แหม echolocation มันก็คือระบบการหาตำแหน่งโดยใช้คลื่นเสียงสะท้อนน่ะก็ตอนนี้ตามันใช้การไม่ได้นะเลยต้องหาตำแหน่งแบบเดียวกับที่พวกค้างคาวตัวจริงอ่ะไอ้นกค้างคาวเนี่ยนกมีหูหนูมีปีกเนี่ยเวลามันบินกลางคืนนึกออกไหมมันไม่ได้ใช้ตานะในการมองเห็นหรืออะไรมันใช้เสียงสะท้อนมันปล่อยคลื่นเสียงออกไปแล้วคลื่นเสียงที่สะท้อนกลับมาเนี่ยมันก็จะทำให้เจ้าค้างคาวเนี่ยมันรู้ได้ว่าสิ่งของอะไรต้นมงต้นไม้อะไรอยู่ตรงไหนไงมันเลยไม่ได้บินไปชนก็ใช้หลักการเดียวกันนั้นนะมาคำนวณว่าระยะใกล้ระยะไกลใครอยู่ตรงไหนบ้างมาอีกละของเล่นพี่แบทกันเยอะชิบหายเลยแม่งไม่รู้จะเยอะไปไหนรู้สึกรำคาญและแกยิงอะไรจากกำปั้นแกไม่รู้ว่าปิ้ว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 ลอยลิ้วไปตำหน้าตำตาพวกอัศวินพวกนั้นแล้วก็ประเคนให้ทั้งศอกขวาศอกซ้ายแต่ดุ๊กก็ใช่ย่อยใช้ไม้เท้ากระบองสองท่อนร่อนเข้าไปที่โหนกไอ้อัศวินเสื้อเหลือง twoface แม่งคงรำคาญใจจะจ้างใครมาก็แพ้แม่งหมดเลยเดินไปปล่อยน้ำแม่งเล่นเลยแล้วกันนึกว่าเป็นสงกรานต์มาน้ำจากท่อระบายน้ำก็พุ่งทะลักทะลุไหลบ่าออกมางานนี้มีท่วมแน่มึงอ้าวงี้แม่งไม่จมน้ำตายกันหมดเหรอวะเนี่ยสำหรับดูกับแบทแมนเนี่ยอาจจะจมน้ำตายได้แต่ไอ้พวกอัศวินทั้งหลายแหล่นั้นน่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่คนไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นตัวอะไรจากไหน คือถ้าให้เดาก็คงมาจาก Court of the Owl อะไรสักอย่างเนี่ย มันเหมือนเป็นหุ่นซอมบี้หรือว่าเป็นหุ่นนักรบโบราณอาถรรพ์อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ต้องการอากาศหายใจ มันอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลา เมื่อแบทแมนกับดุ๊กโทมัสเนี่ยต้องการอากาศหายใจก็ทำให้แบทแมนและดุ๊กเนี่ยต้องโผล่หัวขึ้นมาอยู่เหนือน้ำนึกออกไหมมาหายใจ เปิดโอกาสให้พวกพี่ๆเหล่าอัศวิน พวกพี่แกเนี่ยไม่แก่ไม่ตายไม่หายใจเขาก็จับมัดแข้งมัดขาแม่งเลย แล้วเจ้า twoface ก็ได้เวลาเผ่นออกไปแบบเบาๆก่อนจะจมน้ำตายโหงกันหมดพี่แบทแกก็ต้องใช้พลังคลื่นใต้น้ำยิงออกจากอกไก่ของแกแผ่รังสีกระจายใส่พวกพี่ๆอัศวินกันดิ้นแด่วๆกันไปเลยตอนนี้ twoface ขึ้นมายังอุตส่าห์มีโทรศัพท์ใช้ด้วยแน่เหมือนเหมือนมันจะขึ้นมายืนรอใครให้มารับอยู่ก็ไม่รู้นะแต่ตอนเนี้ยคนรับยังไม่มาที่มามีแต่ไอกระบองสีเหลืองของดุ๊กโทมัสเหวี่ยงมาสะกิดหัวกระบาลเจ้า twoface ก่อนที่มันจะล้มฟุบสลบไปภาคนี้ดูเหมือนว่าเจ้า twoface เนี่ยมันจะหลับหลับตื่นตื่นเดี๋ยวก็โดนทุบหัวเดี๋ยวก็โดนตีกระบาลเดี๋ยวก็น็อกไปเดี๋ยวก็ตื่นขึ้นมา เรียกว่าแทบจะทุกตอนเลยละมั้ง ตอนนี้เนี่ยทัศนวิสัยของพี่แบทพร่ามัวปรับโฟกัสไม่ได้เท่าไหร่ต้องอาศัยดุ๊กอ่ะคอยช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วย ไอ้ที่เห็นอยู่ไกลๆโน่นนะนะมันก็คือสนามบินเล็กๆที่หนึ่งพอดีเลยแหมโผล่มาก็เจอสนามบินเลยนะ เดี๋ยวไปจับเครื่องบินสักลำเนี่ยเดินทางกันต่อแล้วกันนะแม่มันพูดง่ายเนาะถ้าชีวิตจริงมันง่ายๆอย่างนี้ก็คงจะดีว่ะขนาดตาพร่ามัวพี่แบทแกยังไม่กลัวจะขับเครื่องบินเลยโอ้โหแต่ไอคนนั่งไปด้วยเนี่ยกลัวว่ะพ่อเด็กแว้นเสื้อเหลืองนั่นแหละพี่แบทเลยเล่าเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจบรรเทาอาการกลัวให้กับดุ๊กว่าแกรู้ไหมตอนที่อยู่กับมันในบ้านนั้นน่ะนะเราตกลงกันว่ามันจะฆ่าโจชิวให้กู โจชิวเนี่ยคือใครรู้ไหมโจชิวคือโจรที่ฆ่าพ่อกับแม่ของบรูซเวนตอนเด็กๆนั่นแหละไอคนที่ปล้นไปนะอืมและกูเนี่ยแบทแมนเนี่ยก็จะฆ่าพ่อของตาฮาวิเดนให้แทนเออจะฆ่าพ่อนักการเมืองที่ติดเหล้าติดไฮโลแล้วกลับบ้านมาก็แบบว่าโมโหอาละวาดทุบตีลูกเมียเนี่ยจะฆ่าคนนั้นให้แทนเออสลับกันไงเพราะมันเป็นเพื่อนรักกันมากแบทแมนเนี่ยไม่อยากให้มันโดนพ่อทำร้ายอีกแต่สุดท้ายเนี่ยแผนการที่วางกันไว้เนี่ยก็ล่มนะก็คือไม่ได้ทำฮาวิมันเปลี่ยนใจตอนนั้นแหมแบทแมนนี่โคตรงึดเลยทำไมถึงเปลี่ยนใจรู้ไหมจำได้ไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยฮาวิเนี่ยมันมีเหรียญเหรียญหนึ่งที่เป็นด้านก้อยสองด้านอ่ะคือโยนอะไรก็เออทำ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 หมดเลยทีนี้เนี่ยพ่อของฮาวิเดนเนี่ยคือเอาเหรียญเก่าเนี่ยไปหลอมยังไงไม่รู้อะแล้วก็กลายเป็นเหรียญใหม่ที่ไม่มีด้านก้อยเลยเป็นด้านหัวสองด้านคือไม่ทำคือถ้าจะให้เดาเนี่ยตัวพ่อของฮาวิเดนเองเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดไงเขาก็เลยเอาเหรียญไปหลอมแล้วก็เอามาให้ลูกเหมือนกับจะเป็นการบอกว่าเขาจะไม่ทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วเหมือนกันรู้สึกผิดอ่ะมันเกิดจากความรู้สึกผิดอันนี้ก็ไม่รู้นะเรื่องราวความหลังมันซับซ้อนยังไงแต่ส่งมาให้ฮาวิฮาวิมันก็เลยแบบว่าคิดได้ว่าอ๋อไม่ทำดีกว่าเปลี่ยนใจไปเชื่อเหรียญไงไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเชื่อแต่เหรียญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่งรู้สึกว่าแบทแมนนี่มันโหดมาตั้งแต่เด็กเลยนะแม่งคิดจะฆ่าพ่อเพื่อนตั้งแต่เด็กได้อย่างเงี้ยพอแบทแมนคุยกับดุ๊กคุยไปคุยมาเลยได้รู้ว่าดุ๊กแม่งไปเก็บเหรียญของไอ้ twoface มาด้วยพี่แบทแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาเหรียญมาเดี๋ยวกูขอเก็บไว้เองดุ๊กก็ดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นิดนึงอ่ะแกก็อุตส่าห์ได้มาเหรียญนึงคงกะว่าจะไปซื้อไอติมหลอดกินละมั้งแบทแมนเอามาก็ไม่เอาไปทำอะไรหรอกก็จะขว้างทิ้งตามภาษานั่นแหละ แต่กำลังเงื้อมือยังไม่ทันที่จะได้เฟี้ยงออกไปเลยนะก็มีใครไม่รู้กระโดดตุ๊บลงมากลางเครื่องบินแกเลยแบบว่าไม่ได้รับเชิญคว้าเอาเหรียญของเจ้า twoface เนี่ยตบเอาไปไว้ใช้เองเฉยเลยคุณๆนะขาดำๆอย่างนี้นี่น่าจะเป็นเจ้าเดอะบีสละมั้งตบเหรียญเนี่ยไม่ตบเปล่าด้วยมาทั้งทีแม่งแถมเตะกระโหลกพี่แบทแมนไปอีกหนึ่งโบกโอ้โดนเต็มๆอย่างนี้น่าจะมีวูบเหรอครับ บันทึกการเดินทางทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ด ไมล์แล้วเจ้าข้า และก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ ตอนนี้ทั้งสามหน่อก็โดนขึงพืชอยู่สามกงล้อพร้อมกับไอ้นายจ้างทั้งสามตัวเพนกวินเกรดไวท์แล้วก็แบล็กมาสพร้อมทั้งเจ้าตัววายร้ายเดอะบีสมันก็มากันครบครับงานนี้อ่ะมากันพร้อมหน้าอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ว่าที่มันมาตามรังควานเนี่ยมันต้องการอะไรกันนักกันหนาไอ้แก๊งพวกนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบใจแกมากนะแบทแมนที่ล่อเจ้า twoface มาให้ฉันจนได้อ้าวนี่มันตามเจ้า twoface เหรอมันไม่ได้ตามแบทแมนหรอกเหรอวะนะทีแรกนึกว่ามันตามแบทแมนนึกมันตามจองล้างจองผลาญแบทแมนนะไอ้พวกแก๊งนี้นะไม่ใช่มือปืนของ twoface นะ twoface ก็ถามว่าไอ้เตี้ยเพนกวินมึงต้องการอะไรของมึงนี่มึงมาตามจองล้างจองผลาญกูทำไมถ้ามึงร้อนเงินเนี่ยมึงบอกกูมาเลยมึงจะเอาเท่าไหร่กูมีกูประเคนให้มึงได้เลยพี่เพนก็ตอบไปว่า มึงมันไร้สาระว่ะ twoface เอาเงินเราไปจ้างใครต่อใครแบบโอ้เยอะแยะมากมายไปหมดทั้งทั้งที่แทนที่จะมาจ้างพวกกู พวกเราก็ทำเองก็ได้ กูไม่ต้องการเงินของมึงแล้วแหละ เพราะว่ากูมีเงินแหละ มีเงินจ่าย The Beast ด้วยเฮ้ยมันเอาเงินมาจากไหนวะ ยังพูดต่อนะ เพนพูดต่อว่าตัวมึงเองนั่นแหละอ่อนแอเกินไปที่จะเป็นวายร้าย มึงอะทำแต่หน้าเหี้ยมโหดไปอย่างนั้นแหละทำตัวเป็นแบบเหมือนคนอำมหิต แต่จิตใจเบื้องลึกลึกลึกข้างในของมึงอะเป็นคนอ่อนแอ อ่ะ มึงดูนี่กูมีเซอร์ไพรส์ คือมันหมายความว่า twoface ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวร้ายที่เหี้ยมโหดอำมหิตอะจริง ๆ แล้วเนี่ยในใจเนี่ยเป็นคนดี นี่คือความหมายของมัน และเจ้า Great White เนี่ยก็เปิดแล็ปท็อปให้มันดู แม่มันยังใช้แล็ปท็อปกันอีกเนาะโหมันเทคโนโลยีขนาดในการ์ตูนแล้วเนี่ย มันน่าจะใช้พวกแท็บเล็ตอะไรไปได้แล้วมั้ง iPad iPhone iPad อะไรเงี้ยที่มันอ้าให้ถ่างตาดูนั้นนะมันก็คือคลิปที่หน้าตาก็ดูเหมือนเจ้า twoface อย่างกับฝาแฝดเลยเจ้าค่ะ แต่มันเป็นภาคจิตใจของ Harvey Dent อัดคลิปเพื่อบอกว่า ถ้ามึงได้ดูคลิปนี้นะ twoface นั่นก็หมายความว่าแผนระหว่างกูกับแบทแมนแม่งล่ม คือแบทแมนที่จะพามึงไปบำบัดที่บ้านเนี่ยมันแผนเนี่ยมันล่มและไม่สำเร็จแล้ว กูเลยมีก๊อกสองนี่เป็นแผน สอง แผน B เออจ้างไอ้พวกนี้แทน ให้มันจัดการกับมึงซะเออฆ่ามึงเลย กูยอมตายหมายถึงฮาร์วีเดนเนี่ยยอมตายไปในร่างของเจ้า twoface นี่เลย เอ้ย ใจถึงนะเนี่ย บอกเลยนะ twoface ตัวมึงอะแหละเป็นมุมที่อ่อนแอ ครั้งนั้นนะ ที่มึงเปลี่ยนใจแล้วบอกว่าไม่ฆ่าพ่อเนี่ย ไม่ให้บรูซเวนตอนเด็กเนี่ยฆ่าพ่อ ก็เป็นจิตใจด้านของมึงแหละฮาร์วีเดนพูดนะ กูก็เลยวางแผนเนี่ยฝังเครื่องติดตามไว้ในตัว ตอนที่จิตใจของมึงยังไม่เข้ามาครอบงำกูนะไอ้พวกเนี้ยพอมันได้ตัวเครื่องติดตามเนี่ยมันก็เลยสะกดรอยตามมึงถูกไง และตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือ รหัสลับที่มึงใช้ล็อกสิ่งละอันพันละน้อยของมึงมันไว้ อันนี้เดานะ น่าจะหมายถึงสมบัติหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆของเจ้า twoface เนี่ยแผนการของมันเนี่ยถ้าเจ้า twoface ไม่ให้รหัสลับเนี่ยตายสถานเดียวฮาวิเดนก็ยอมตายไปด้วยฮาวิเดนกับ twoface เนี่ยอยู่ในร่างเดียวกัน เป็นจิตใจอันเดียวกันมาก่อน แต่ว่าตอนนี้แบ่งภาคภาคคนดีกับภาคคนร้ายไงเวลาที่เป็นภาคคนร้ายเนี่ยภาคคนดีก็จะไม่รู้เรื่อง เวลาที่เป็นภาคคนดี ภาคคนร้ายมันก็จะไม่รู้เรื่อง มันสลับสลับกันผลัดกันเข้ามาในร่าง พอคลิปฮาวิเดนพูดจบเจ้าเพนกวินมันก็เลยบอกว่ามาเอาโค้ดมาคัดซะดีๆทำมาตีเนียนเทียบขั้นวายร้ายอย่างพวกเราสุดท้ายมันก็อ่อนโยนเหมือนคนปกติทั่วไปนั่นแหละและเจ้าเพนกวินมันก็ถ่างแง่งที่ปลายร่มของมันออกมาเตรียมเสียบ twoface เต็มที่พอดีมีใครไม่รู้ทิ้งอีลูกน้อยหนาหรือว่าบาซูก้าอะไรสักอย่างตูมตามเข้ามาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่บอกกันก่อนจะลุยเลยนะพี่ตามมาด้วยห่ากระสุนปืนยิงมาแบบระรัวนัวแบบไม่ยั้งมือโหเป็นสายเป็นเส้นเต็มไปหมดเลย The Beast บอกให้เราวายร้ายหลบอยู่ข้างหลังมันเพราะชุดออกศึกชุดนี้มันเป็นชุดกันกระสุนทนทานเหนียวยิงฟันแทงไม่เข้าอะไรทั้งนั้น พี่แบทแมนแกก็เลยไม่เสียเวลาใช้โอกาสนี้รีบพาลูกทีมหนีหัวซุกหัวซุน แต่แบทแมนก็สงสัยใครวะ เปิดตัวแรงอย่างนี้คือ twoface มึงไปจ้างใครมาเนี่ยทำไมคราวนี้มันรัวไม่ยั้งเลยวะโหดเกินไหมว่า twoface เอาดุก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 เรียกดุกมา มึงไปชะเง้อชะแงแงะดูให้กูหน่อยดิว่า กูมันตาผ้ามัวมองไม่เห็น อยากรู้จังว่าไอ้ที่มันยิงรัวขนาดเนี้ยมันเป็นใครมาจากไหนวะ แต่แค่ดุกโผล่หน้าทำท่าทำทางสอดรู้สอดเห็นออกไปเท่านั้นแหละ ยังก็เห็นผีเลยครับงานนี้ ดุกเอาว่ามาดิมันเป็นใครข้างนอกน่ะดุกบอกว่าโอ้ดูมันจะมาเป็นทีมนะคราวนี้เหรอมึงนับมาดิมันมีกี่คน กูจะได้กะเกณฑ์คะเนถูกว่าต้องทำยังไงดีดุกบอกว่า โอ้จากที่เห็นเนี่ยมึงอย่าให้กูนับเลย ถ้ากูมัวแต่นับอยู่เนี่ยน่าจะไม่ได้กลับออกไปอย่างมีลมหายใจแน่ๆ นี่ถ้ามึงเห็นอย่างที่กูเห็นนะ มึงจะเข้าใจว่าทำไมวินาทีนี้เนี่ยไม่อยากจะอยู่ข้างมึงเลยแบทแมน บอกตรงๆอย่างลูกผู้ชายนะ ถ้ายังเปลี่ยนข้างทันได้เนี่ยกูอยากเปลี่ยนจริงๆ ดูจากหนังหน้าตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกพี่ๆเขาหลุดมาจาก Mad Max หรือ The Purge Anarchy นะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้การเดินทางเดินมาถึงเลขไมล์หลักที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว โอ้มันใกล้จุดหมายปลายทางเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะ จะรอดหรือไม่รอดต้องรอติดตามจ้า